มะเขือ8 เดือน ใกล้เป็นวาระสุดท้ายของมะเขือแล้วล่ะ ดูสภาพ แห้งกรอบ กำลังอิศิลาจากกันละ ดูสิ แต่ก็ยังเคี่ยว ใช้ได้อยู่ ก็เลยมาให้น้ำ นี่ ยังเคี่ยว ก็ทำเงินไล่ละ แต่เราก็ต้อง สำหรับการเฮ็ด แค่ ไร่ปลายเนี่ยก็ถือว่า ได้ดี สำหรับการเฮ็ดเกษตร เพราะว่าเฮาเฮ็ดหลายอย่างละดู บ่ว่าเฮ็ดข้าวโพด มะขาม มันสำปะหลัง สวนยางเฮาก็มีเนาะ นี่เสาวรส มะเขือนี่ถือว่าเฮาเฮ็ด บ่เป็นพืชที่เฮาเฮ็ดใหม่เนาะก็ถือว่า เฮ็ดเป็นปีแรก คือว่าใช้ได้ อันเนี้ยมันน่าอีบ่พอปุ๋ย แล้วพอดีเพี้ยลง เฮาก็มาฉีดยาฆ่าเพี้ยไปละ ฉีดไปเมื่อวานนี้แล้วเฮาก็เลยมาให้น้ำ ดูว่ามันอีกฟื้นคืนชีพมาได้บ่ มะเขือถ้าต้นเฒ่าแล้วมันสิบ่งามต้น มันจะบ่งามละ เราก็พามาดูสวน นี่คือเสาวรส กระทกรก มาเทียนศิลก็ยังมีพอให้กินอยู่แต่ถ้ามามีค่ายบ่ก็คงบ่พอละ ไอ้ปุ้ยเฮาก็คือเอามะเขือที่ต้นลูกบ่สวยบ่หยังมาเทไว้อันนี้ก็คือ บักแข้งหรือมะเขือพวง เฮาปลูกไว้เนี่ยนี่ กระทกลกมาเทียนศิลถ้ามันมีกินบ่มียังพอมีกินเนาะ เพราะว่ามันเข้าหน้าแรงแล้วน้ำบ่พอละ อันนี้เดี๋ยวเอาไปไว้กิน ดู เห็ดเกษตรแบบเนี้ยเราต้องมีน้ำ นี่เราก็ปลูกมะ แข้งหรือมะเขือพวงเนี่ยไว้ใต้มัน เพราะว่า ปีนี้น่าอีเลิกเอา กระทกลกละเพราะว่า ตั้งไรกว่าเท่ากับมะเขือเนี่ย ได้ตังค์น้อยกว่าเยอะมากมะเขือนี่ได้200,000กว่าอันเนี้ย ได้11,000ก็เลยถือว่าเป็น ไม่เข้ากับตัวเองละ พาไปดูพริก พริกกำลังแพง พริกเนี่ยกำลังแพงเลย เพราะว่าเฮาเฮ็ดเกษตรอะเฮาปลูกไว้ทุกอย่าง นี่เป็น พันธุ์น้ำดอกไม้สีทอง ดู น้ำดอกไม้สีทอง บ่ต้องซื้อ แค่นั้นนะ นี่ อันนี้พันธุ์ นี่ เสาวรส เฮาก็กินในสิ่งที่เฮาปลูกไว้นี่เนี่ย เอามาผ่า นี่มะขาม มะขามหวาน ก็มีกิน เนาะ ชีวิตเฮ็ดเกษตรก็ประมาณนี้นะ เฮ้ย มันเริ่มสุกแล้วเนี่ย มันเริ่ม มะขามหวานก็มีกินละ ก็ พริกตอนนี้ราคาแพงมาก ตอนเนี้ย ราคากำลังขึ้น ของดีมีราคาเลยเนี่ย แต่เฮาก็เอาไว้กินซื่อๆ นี่น่ะ เดี๋ยว บ่สุกแค่ไป แต่เป็นหมู่ละ ก็เป็นหมู่แฮะๆ นี่ มะขามหมู หมูจริงๆ ด้วย เออ นี่ เพราะว่า นี่ก็สุกแล้ว เดี๋ยว เข้าสวนมาน่ะ ของกินบ่อึดบ่ยากเนี่ย สุกละ เดี๋ยวไปให้แม่กินก่อน เพราะว่าเอาไปบายกิน บายกับข้าวเหนียว <laughs> แซ่บเลย นี่น่าจะสุกละ เนี่ย เพราะว่าเฮาอยู่กับสวนมานาน แค่เห็นเฮาก็รู้แล้วว่ามันสุกอะ สีมันบ่เหมือนกันก็ บ่ข้ามอะ มีเจ้าถิ่นอยู่ คือ <laughs> นี่ก็สุกแล้ว คือเจ้าถิ่นคือบดส้ม นี่ ฝักนั้นก็สุกแล้วล่ะ แต่สูงจัง นี่ได้ของกินละ ดู ของกิน ได้ของกินแล้ว ปึ๊บ นี่ เข้าสวนก็มีของกิน อ้าว พามาดูสวนมะเขือ อันนี้ปลูกได้ 1 เดือนแล้ว แต่มะเขืออันปลูกหน้าหนาวเนี่ย อากาศมันหนาวจัดนะเนาะ พออากาศที่บ้านน่ะ บางวันน่ะ ถึง 10 องศาก็มี มื้อนี้ก็ 12 องศา เฮ็ดให้มะเขือน่ะโตช้ามากเลย ดู ถ้าปีเป็นชุดที่เป็นชุดแรกน่ะ ออกดอกแล้ว แต่นี่กำลังออกดอกเลย นี่ เนี่ยมันกำลัง เนี่ย มีตาดอกแล้ว เนี่ยแน่นอนเลยตาดอก ว้าย มาแล้ว มาแล้ว เพราะว่ามันแล้งจัดน้ำอ่ะ เราต้องปล่อยไว้แบบนี้ ดูสภาพมะเขือ โอ้ย ตาย มันโตช้ามาก หรือมันน้ำเยอะเกินไป นี่ ระบบ เพราะว่าปีนี้มีระบบน้ำ ระบบน้ำ โอ้ย ดู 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 จืบ มาพามาดูระบบน้ำเนาะ นี่เราหยดแบบนี้ เพราะว่ามันหนาวและแล้งจัด แล้วก็ปล่อยตามร่องแบบนี้ไว้